สวัสดีค่ะ น้องเพชรมาแล้ววันนี้บิกินี่น้องเพชรนะคะ พี่เล็กขนขบวนน้องๆกันมาวันนี้ทั้งหมดสี่คอลเลคชันเลย มาแนะนำคอลเลคชันกันรุ่นแรกก่อนดีกว่าว่างานเพชรงานอะไรแต่ละรุ่นสวยกันขนาดไหนนะคะ มาดูรุ่นแรกกันก่อนเลยค่ะ เป็นงานเพชรรุ่นนี้ค่ะที่รักขารุ่นเพชรรุ่นนี้เป็นงานตัวคล้องคอนะคะ สายพันเอวค่ะ แล้วก็ตรง กางเกงด้านล่างนั้นก็มีน้องเพชรติดมาเต็มเลยเห็นไหมนี่ค่ะ และงานเพชรอะไหล่ตัวนี้ความเก๋ของเขาอยู่ตรงไหนรู้ไหมคะ งานเพชรตัวนี้ไม่พอค่ะ ยังมีอะไหล่ห้อยด้วยค่ะ มีปลาดาวมีหัวใจมีงานเพชรวิบวับวิบวับคือบอกเลยรุ่นนี้คือดีมากๆเป็นรุ่นที่ restock ไม่รู้กี่สิบรอบแล้วแต่ก็คือขายดีตลอด แล้วก็สวยมากงานตัวนี้ไม่มีไม่ได้ เดี๋ยวมันจะเอาแน่นอน รุ่นนี้พี่เล็กขนขบวนกันมาน้องๆทั้งหมดประมาณเจ็ดสีค่ะ สีแรกกันก่อนเลยค่ะ สีม่วงนะคะ สีต่อไปค่ะ สีชมพูค่ะ สีต่อไปนะคะ สีฟ้าอ่อนค่ะนี่ให้ดูงานหินกันชัดๆเลยว่าสวยขนาดไหนนะคะ งานต่อไปค่ะ สีฟ้าเข้มค่ะ สีฟ้าเข้มแล้วก็ตามด้วยน้องมาด้วยสีแดงค่ะ สีแดงสดเลย ตัวนี้บอกเลยว่าต้องเด่นสุดอะไรสุด สีต่อไปค่ะ เป็นสีชมพูค่ะ ชมพูออกส้มๆแสดๆรุ่นนี้ต้องแนะนำเลยสาวปาร์ตี้คนไหนไม่มีไม่ได้แล้วสีนี้เด่นสุดอะไรสุดต้องจัดสีนี้เลย ต่อไปคอลเลคชันที่สองกันค่ะ เป็นคอลเลคชันเรียกว่าคอลเลคชันรุ่นแรกเพชรยังไม่จุใจค่ะ ไปต่อคอลเลคชันที่สองคอลเลคชันที่สองนี่โอ้โห ต้องเรียกว่าเพชรนี่อลังการใหญ่โตจริงๆ นี่ขอให้ซูมกันใกล้ๆนิดนึงดูงานกันใกล้ๆเลยเห็นไหมคะ ตัวนี้ตรงใส่คล้องคอนี่เป็นเพชรอะไหล่หกเหลี่ยมค่ะที่รักขาไม่พอค่ะดูดูอะไหล่เขาก่อนโอ้โหจัดเต็มมากรุ่นนี้ดูข้างล่างค่ะที่รักโอ้โหวิบวับวิบวับนี่ถ้าอยู่กับไฟนี่เล่นกล้องอะคิดว่าแบบว่าเพชรแท้ซาอุอะไรหรือเปล่าโอเครุ่นนี้ค่ะเป็นสายคล้องคอมาสไตล์เรียบหรูโดยที่เป็นเซตสองชิ้นผูกคอผูกหลังและด้านล่างก็สามารถปรับระดับได้เองเหมือนกันค่ะรุ่นนี้น้องๆขนขบวนกันมาทั้งหมดสี่สีเลยค่ะสีแรกค่ะเป็นสีชมพูอ่อนค่ะสีที่สองค่ะคือสีชมพูบานเย็นค่ะสีนี้ต้องบอกเลยว่าใส่แล้วโคตรขับผิวเลยผิวขาวจั๊วเลยค่ะสีต่อไปนะคะเป็นสีม่วงอ่อนค่ะ สีต่อไปค่ะเป็นสีฟ้าค่ะสีฟ้าพี่ต้องบอกเลยลูกค้าซื้อไปทำคอนเทนต์กันเยอะมากสีฟ้าใส่กับเออในอ่างอ่างน้ำยากุชิอะไรอย่างนี้หรือว่าจะเป็นแบบว่าน้ำท้องทะเลหรืออะไรอย่างเงี้ยคือรุ่นนี้สีฟ้าคือจะแนะนำเลยเป็นคอลเลคชันทุกรุ่นที่สีฟ้าที่พี่เล็กต้องมีติดเอาไว้ตลอดเลยรุ่นนี้นะคะต่อไปรุ่นต่อไปกันค่ะรุ่นต่อไปรุ่นนี้ต้องบอกเลยว่าเหมาะกับสาวหน้าอกเล็กลูกค้าถามกันเยอะว่าพี่เล็กคะถ้าหนูหน้าอกเล็กกันหนูต้องใส่แบบไหนได้บ้างรุ่นนี้เลยค่ะนมไม่มีก็ใส่ได้ค่ะอันนี้ต้องบอกก่อนเลยเพราะว่าเต้าบิกินี่ตัวนี้ค่ะหน้าอกแค่สามสิบ สามสิบสองก็ใส่ได้แล้วและสำหรับลูกค้าที่หน้าอกใหญ่ล่ะคะยิ่งเลิศเลยค่ะยิ่งมีนมยิ่งใส่บิกินี่สวยพี่ต้องบอกเลยรุ่นนี้ก็จะเป็นประมาณนี้เลยรุ่นนี้เป็นทรงเกาะอกนะคะที่รักขาแล้วก็มีเพชรตรงกลางรุ่นนี้อะไหล่น้องเขาจะไม่เยอะมากสไตล์เรียบๆดูดีอะไรอย่างนี้แบบเน้นไม่เยอะมากเน้นเพชรเบาๆแต่ดูวิบวับค่ะรุ่นนี้เป็นทรงเกาะอกจีบย่นนะคะรุ่นนี้น้องมีมากันวันนี้ รอบนี้มากันทั้งหมด ห้า สีเลยค่ะ สีแรกค่ะคือสีเหลืองค่ะ สีต่อไปค่ะคือสีชมพูบานเย็น บอกแล้วว่าทุกคอลเลคชันสีชมพูบานเย็นต้องมีติดเอาไว้นะคะ สีต่อไปค่ะ สีม่วงค่ะ แล้วก็ตามมาด้วยค่ะ สีขาวค่ะ แล้วก็ตามมาด้วยสีดำค่ะ ต้องบอกเลยว่าสีดำทุกคอลเลคชันเหมือนกัน พี่เล็กต้องจัดตลอดเลยคือสีดำลูกค้ากับชุดว่ายน้ำความเซ็กซี่สีดำนี่คือเขาเรียกว่าเป็นของคู่กันจริงๆนะกับพวกบิกินี่สีดำเนี่ย ต่อไปค่ะ งานโชว์สุดท้ายค่ะ คอลเลคชันที่สี่ค่ะ คอลเลคชันสุดท้ายเป็นงานเพชร งานตัวนี้เพชรไม่พอค่ะ อันนี้แบบจัดเต็มเลยนะ เพชรไม่พอ มาทั้งแบบว่าทั้งชายหาดเปลือกหงเปลือกหอยก็มาครบเลยค่ะ รุ่นนี้เลย ต้องบอกเลยว่ารุ่นนี้ตอนนี้จัดคอลเลคชันตอนนี้เหลืออยู่สองสีมันเป็นงานตัวแพงค่ะที่รักแต่พี่เล็กเอามาจัดกับโปรโมชั่น แบบว่าราคาถูกสุดๆไปเลย ซื้อหนึ่งชุดเพียง สองร้อยเก้าสิบ บาท ถ้าไม่พอ สองร้อยเก้าสิบ บาท ส่งฟรีไปอีกค่ะ ไม่พอค่ะที่ราคา สี่ ชุดค่ะ สี่ ชุดเหลือเพียงแค่ หนึ่งพัน บาท แล้วก็จัดส่ง อี เอ็ม เอส ให้ฟรีเลยค่ะ แบบว่าส่งด่วนใช้อีกวันหนึ่งก็ถึงทันใจแน่นอนนะคะ ต้องบอกก่อนเลยว่าสวยทุกรุ่นเลยทั้ง สี่ คอลเลคชันเลยนะคะ พี่เล็กฝากไว้ด้วยนะคะ เวลาบ๊ายบาย